สายแรกเลยครับเป็นสายของสุภาพสตรีชื่อว่าคุณติ๊กคุณติ๊กสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือว่ามีปัญหาอยู่ที่ว่าหนูอยู่กับแฟนมาได้สองเดือนกว่า
ครับ
แต่ช่วงที่อยู่กับแฟนใหม่ๆคือหนูเพิ่งหมดเมนไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้พออยู่สองเดือนกว่าแล้วไม่มีเมนมา
ค่ะ
แต่ว่าหนูเลิกกับแฟนเก่าได้หนึ่งปี แล้วหนูได้กับแฟนใหม่
อ๋อ
นะคะ ตอนนี้พออยู่ไปสองเดือนกว่าไม่มีเมน หนูก็ไปซื้อที่ตรวจมาตรวจ
ครับ
ผลสุดท้ายว่าไม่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 มีไม่มีลูก
ครับ
ค่ะ
พอสองวันผ่านไปเมนมันก็มานิดๆติดกางเกงอะไรเงี้ย
ครับ
หนูก็ไปกินยาแค่คิดว่าเมนมาก็ไปกินยาสตรีเพ็ญภาคอะค่ะ
ครับ
เพราะปกติถ้ามีเมนจะกินตัวนี้อยู่แล้วเพื่อให้มันขับ
อืม
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ไปกิน ตอนนี้มันรู้สึกมันมันปวดหน่วงๆอ่ะพี่ มันปวดหน่วงๆปวดมาก แล้วก็
อืม
พอหน่วงมากๆมันต้องงอตัวมันยืดตัวไม่ได้
ครับ
อืม
พอไปเข้าห้องน้ำเลือดมันก็ออกมาเป็นริ่มๆเหมือนพวก
โอ
อื้ม
พวกตับหมูอะไรแบบนั้นที่เราหั่นอะ
อืม
เป็นบางๆริมๆพอต่อๆมาปวดปวดปวดอีกมันก็หลายๆวันปวดเข้ามันก็หน่วงหน่วงหน่วงมากๆเลย แล้วก็ออกมาเป็นก้อนพุดมีความรู้สึกว่ามันหล่นไปในส้วมมาดังมาก
ปวดอยู่กี่วันครับ
ปวดอยู่เป็นอาทิตย์อะพี่
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
อืม
หมายถึงประจำเดือนก็มาเป็นอาทิตย์ด้วยเหรอคะ
มันก็มีประจำเดือนพอมันพอมันปวดมันหน่วงออกเป็นพุดออกไปอย่างนั้นเป็นริมๆออกไปแล้ว มันก็หายไปทีนึง มันก็มีเมนไหลมาปกติเลือดปกติ
ครับ
อืม
แล้วมันก็ปวดอีกปวดเป็นหน่วงๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็สรุปว่าตรวจแล้วสองเดือนกว่าว่าไม่ท้องก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ท้องจริงนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้การตรวจเนี่ยมันค่อนข้างไวมากนะคะขาด
ครับ แล้วแม่นยำใช่ไหม
ค่อนข้างจะไวแล้วก็แม่นยำ
ครับ
ขาดประมาณวันสองวันถ้าท้องก็จะตรวจเจอนะคะเมื่อไหร่ที่ตรวจเจอนี่ยังไม่แน่ว่าจะท้องหรือเปล่าแต่ถ้าอะไรไม่ตรวจไม่เจอส่วนใหญ่ไม่ท้องนะคะเนื่องจากมันไวมากบางทีฮอร์โมนเพี้ยนนิดนึงมันอ่านว่าท้องแล้วนะคะแต่เมื่อไหร่ที่ตรวจแล้วไม่ท้องก็ค่อนข้างค่อนข้างเชื่อถือได้นะคะ
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ ค่อนข้างชัวร์ คือถ้าตรวจไม่ท้องนี่ชัวร์กว่าตรวจว่าท้องอ๋อ
ฉะนั้น ใช่ค่ะถ้าตรวจท้องอย่างน้อยต้องตรวจสองครั้งแล้วก็ตรวจตอนปัสสาวะตอนเช้านะคะฉะนั้นของคุณติ๊กเนี่ยไม่น่าจะตั้งครรภ์
อืม ครับ อืม
ค่ะ
นะคะแต่ทำไมถึงมีเลือดออกนะคะ
เออ
ทำไมถึงปวดขนาดนี้หนูไม่เคยเป็นเลยอะค่ะ
คุณติ๊กอายุสี่สิบกว่า นะคะอายุสี่สิบกว่าแล้วมีเลือดออกแล้วก็ไปกินยาขับประจำเดือนยาขับประจำเดือนนี่เป็นฮอร์โมนนะคะจะทำให้ถ้าไม่ตั้งครรภ์เนี่ยประจำเดือนจะออกมามากขึ้น
อืม ครับ
นะคะฉะนั้นตรงนี้ถ้าภาษาโบราณเขาเรียกว่าเลือดคั่นคุณติ๊กนะคะก็คือประจำเดือนไม่ได้มาสองเดือนเยื่อบุโพรงมดลูกมันจะหนาเวลาเมนมานี่จะมาเยอะประจำเดือนจะมาเยอะแล้วมาเยอะบางทีมันไหลไม่ทันมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆได้
อืม ครับ ครับ
อ๋อ
นะเหมือนคนท้องเลยนะคะเหมือนคนแท้งลูกแต่จริงๆแล้วไม่ได้แท้ง
อ๋อ แล้วอาการปวดหน่วงนี่ปกติไหมครับ
เมื่อไหร่ที่ประจำเดือนออกมาเยอะมันไหลออกมาไม่ทัน
อืม
มันก็จะเป็นก้อนก้อนนะคะก็จะปวดท้อง
อืม
อ๋อ
นะคะฉะนั้นของคุณติ๊กเนี่ยถ้าประจำเดือนมาไม่เกินเจ็ดวัน
ค่ะ
นะคะแล้วไม่ตกเลือดจนซีดหรือจนหน้ามืดอะไรอันนี้ก็ถือว่าปกตินะคะเป็นเลือดคั่น
ครับ
จากการที่ไม่มาสองเดือนเศษๆนะคะแล้วก็กะจากการกินยาขับประจำเดือน แต่ยาขับประจำเดือนนี่ปกติทางแพทย์ไม่ค่อยแนะนำนะคะคุณติ๊กนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ากินแล้วประจำเดือนจะได้ออกมานะคะเราไม่ค่อยแนะนำเพราะอาจจะ
อืม
ก็ผู้ใหญ่เขาให้กินเขาผู้ใหญ่ที่
ทำให้
ญาติผู้ใหญ่
ถามเขาก็บอกว่า
<laughs> ค่ะ
ให้กินยาพวกสตรีเป็นผ้าเป็นโลอะไรเงี้ยมันคือมันดีอะเวลาเรามีเมนหนูก็เลยเริ่มกินมา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็
ก็กินมาหลายเดือนแล้ว
ค่ะค่ะไม่ค่อยแนะนำเพราะจะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติได้
โอ้
หรอ
นะคะและบางคนเข้าใจผิดอีกค่ะคุณคุณฮาร์ดนะคะเข้าใจว่าเป็นยาคุมกำเนิด
อ๋อ
ไม่ใช่นะฮะ
ฮะปรากฏว่า
ยาสตรีนี่ไม่ใช่
ใช่ค่ะพอทุกเดือนเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนไม่มาถึงเวลาจะมาก็กินยาขับประจำเดือนเข้าใจว่าเป็นยาคุมกำเนิดซึ่งคุมไม่ได้
อืม อืม
นะคะตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ฉะนั้นของคุณติ๊กเท่าที่ฟังดูเนี่ยไม่มีปัญหาและไม่มีอันตรายใดๆ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็คือประจำเดือนไม่มากินยาขับประจำเดือนและประจำเดือนมามากนะคะแล้วหยุดไปเองตอนมามากปวดท้องแล้วตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วแต่อาการที่ควรจะไปหาหมอก็คือว่าเลือดไม่ยอมหยุดหยุดไปแล้วยังกระปิดกระปรอยและปวดท้องไม่ยอมหายอันนี้ต้องไปตรวจ
อืม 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 ครับ
นะคะว่ามีอาการผิดปกติอย่างอื่นหรือเปล่านะคะคุณติ๊กคะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณติ๊กถือว่าปลอดภัยดีครับ <laughs> ยังอยู่อีกหลายปีครับ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> หนูยังไม่อยากตายแล้วพี่
ครับ โอเคนะครับคุณติ๊ก
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ
Ba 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 ba.